ฉันจะขอเชิญควรพ่อนาคเอ๋ยมาสมา
พี่นาค3ปฐมบทความอาฆาตกับตำนานที่เล่าขานไม่รู้จบ หนังผีภาคต่อของพี่นาคที่สร้างปรากฏการณ์ความสยอง ยอดฮิตมาแล้วทั้งสองภาค เรียกได้ว่ากวาดรายได้ในบ้านเราไปกว่าหลายล้านเลยทีเดียว และแน่นอนว่าเมื่อกระแสตอบรับดีขนาดนี้ จึงไม่แปลกที่จะถูกนำมาสานงานต่อ ความอาฆาตในภาค 3 โดยตัวอย่างแรกของหนังได้ถูกปล่อยออกมาให้เห็นโฉม ซึ่งพี่นาคในภาคนี้จะถูกดีไซน์ในรูปแบบเจ็บทั้งตัว ในตาสีแดงลูบเป็นไฟ สีหน้าเกลียดแค้น พร้อมระเบิดได้ทุกเวลา ส่วนจะน่ากลัวแค่ไหนนั้น ก็ต้องติดตามกันอีกทีค่ะ จากตัวอย่างพี่นาค3นั้น เราจะได้เห็นถึงเงาผู้ชายคนหนึ่ง เดินมาพร้อมกับเสียงโซ่ตรวน ผ่านราวตากผ้าจีวรข้างกุฏิ พร้อมเกริ่นถึงเรื่องราว การบวชนาคแถวบ้านริมน้ำโขง และมีการเชื่อมโยง ให้เกี่ยวข้องกับถ้ำพญานาคชื่อดัง ที่มีพื้นผิวของหินที่ดูคล้ายเกล็ดงูใหญ่ ก่อนที่จะมีพญานาคดวงตาสีแดงซึ่งปรากฏออกมา โดยภาคนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในระหว่างการล้างป่าช้าที่ออสสัปเหร่อหนุ่ม ขุดเจอกำไลทองคำในหลุมศพ ออสได้แอบเก็บกำไลอาถรรพ์นี้เอาไว้กับตัว ซึ่งหลังจากที่เขาเก็บกำไลนี้มา ทำให้ออสมีเกล็ดงูขึ้นตามตัว และเจ็บปวดเจียนตายโดยไม่รู้สาเหตุหลอนถึงเด่นน็อตคู่ซี้ตามต้องมาหาสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือจะเป็นอาถรรพ์กำไลที่ออสนั้นเก็บมาได้ หรือจะเป็นผีพี่นาคที่เคยตามหลอกหลอนเขายังไม่จบไม่สิ้น ประจวบเหมาะกับการกลับมาเยี่ยมเยียนวัดธรรมนาคานิมิตรของบอลลูนเฟิร์ดหรือคุณโท แถมแบมแบมยูทูบเบอร์ที่ติดสอยห้อยตามคอยถ่ายไลฟ์ชีวิตของคุณโท ต้องมาร่วมเวรร่วมกรรมแก้ไขปัญหาของออสด้วย
แล้วจะมีพระที่ไหนมาสึกให้เราแบบเงียบๆไหมอะ
เราก็สึกกับต้นโพไง
มันไม่ต้นเล็กไปหน่อยเหรอ
โพ อยู่ที่ไหนก็เป็นโพ สึกได้เหมือนกัน ฉันอ่านมาแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวหนังได้มีส่วนหนึ่งที่เชื่อมโยงกับตำนานย้อนกลับไปสมัยพุทธกาลที่มีพญานาคเกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงได้แปลงกายเป็นมนุษย์มาขอบวชเป็นพระภิกษุ ต่อมาเขาได้ถูกจับได้ว่าไม่ได้เป็นมนุษย์ ซึ่งไม่สามารถบวชได้ พญานาคเสียใจที่ไม่ได้บวช จึงได้ฝากชื่อตนไว้กับคนที่กำลังจะบวชใหม่ เพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับตนที่บวชไม่ได้ ส่วนพญานาคก็เข้าไปรับใช้พระพุทธศาสนาในวิธีอื่นสืบต่อไป เราก็ต้องมาคอยดูกันนะคะว่าพี่นาค3นี้จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในตำนานนี้หรือไม่ ทั้งนี้ผู้ที่จะมารับบทในพี่นาค3นั้นคือชนาทิพย์และได้นักแสดงชุดเดิมกลับมากันครบทีม ในพี่นาค3นี้พวกเขาจะรอดหรือไม่ หรือจะจอดแค่หัวกระไดวัด ร่วมลุ้นและเอาใจช่วยพวกเขาได้ในพี่นาค3เข้าฉายในบ้านเราวันที่ 17 มีนาคมนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์มาได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ใครลักของกูไป กูเอาตาย